สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเกตจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะการเลียนแบบท่าทางสาวน้อยรำวงนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีท่าอะไรบ้าง นั้นเราไปดูกันเลยค่ะ นั้นเรามาดูกันนะคะว่าสาวน้อยรำวงของเรามีทั้งหมดกี่ท่า วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำทั้งหมดนะคะสองท่านั่นเองค่ะ อ่ะเรามาดูท่าแรกกันนะคะ ท่าแรกก็คือการตั้งวงนั่นเอง ให้เด็กๆเอามือหนึ่งข้างนะคะ จีบอยู่ที่สะดือนะคะ และมืออีกหนึ่งข้างนะคะ อยู่ตรงปลายคิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ วาดมือสลับไปมา แล้วก็เอามืออีกหนึ่งข้าง มาจีบไว้ที่ตรงสะดือเหมือนเดิม และอีกหนึ่งข้างก็อยู่ตรงปลายคิ้วอีกข้างหนึ่งนั่นเองค่ะ แบบคุณครูเลย วาดไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูท่าที่สองนะคะ ก็คือการจีบคว่ำและจีบหงายนะคะ เป็นแบบไหน อ่ะ เด็กๆเอามือขึ้นมานะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ มือข้างหนึ่งจีบมืออีกข้างหนึ่งตั้งวงแบบนี้นะคะ แล้วก็สลับจีบไปมาแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ เมื่อเด็กๆได้ท่าครบทั้งสองท่าแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าเพลงกันเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำท่าเลียนแบบสาวน้อยรำวงกันนะคะ เมื่อสัญญาณเพลงขึ้นแล้วให้เด็กๆนะคะ ทำท่าแรกได้เลยค่ะ คือการตั้งวงนั่นเองค่ะ สลับมือวาดไปแบบคุณครูเลยนะคะ เด็กๆสามารถ ล่ำไปรอบๆบ้านของเด็กๆได้เลยนะคะ เดินไปรอบๆบ้านเด็กๆได้เลยนะคะ
วันเพ็ญ
วาดมือไปมาแบบคุณครูได้เลยนะคะท่าแรก
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อ่าเด็กๆทำกันสวยมากเลยค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ต่อไปนะคะท่าที่สองนะคะ
ลอยกระทง
ก็คือการสลับจีบ
กันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
อ่าเด็กๆทำตามคุณครูได้เลยนะคะ ท่าที่สอง
รำวงวันลอยกระทง
แล้วเด็กๆก็ทำแบบนี้นะคะสลับไปมา
รำวงวันลอยกระทง
เมื่อท่าที่สองเสร็จแล้วก็
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
สลับเป็นท่าแรกได้เลยค่ะเด็กๆสามารถสลับ
วันเพ็ญ
ท่าตามเพลงได้เลยค่ะ
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อ่าเด็กๆช่วยคุณครูร้องเพลง ลอยกระทงด้วยนะคะอ่าเราสลับมาอีกท่าหนึ่งก็คือท่าแรกนะคะท่าตั้งวงนั่นเองค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
อ่าเด็กๆรำไปเลยนะคะให้รอบๆบ้านเลยเดินไปให้ทั่วได้เลยนะคะ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เด็กๆรำสวยกันมากๆเลยนะคะอ่าสลับมาท่าที่สองนะคะ ก็คือจีบคว่ำจีบหงายอีกแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะสลับท่าไปมาแบบนี้นะคะ ไปจนจบเพลงเลยนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เด็กๆช่วยคุณครูร้องเพลงด้วยนะคะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เย้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ อ่าเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ท่ารำของเด็กๆสวยกันมากๆเลยนะคะ แล้วเด็กๆนะคะก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ